ลูกหลานมาจากกรุงเทพ จะมาซื้อหมูกระทะมากินกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวแม่อาจารย์มาให้
พูนอันนี้ของคุณตาตายายยาย
เฮ้ยเดี๋ยวก็อ้วกอีก นะ
นั่นนั่นนั่นน้องเหนือ ฮะ
ตั้งแต่หลังเมื่อคืน
มาเด้อมาเด้อมากินหมูกระทะกับยาย
เลิก แล้วกินอะไร
ป้าป๊าทำไมป้าป๊าเจ๊อยู่
ป๊าป๊าตายยัง
ให้ป๊าป๊าถ่ายเหรอ
โอ้ป๊าป๊าถ่าย
เออย่าถ่าย
ป้าป๊าถ่ายย่าถ่ายก็ได้ไม่จำเป็นหรอก
ครับ
โอ้โหเต็มเลย เยอะมากนะกินกับพื้นแบกับดินเลยนะคะทุกคน
แก้วป๊าอ๋อเจ็บไหมป๊า
อากาศดีๆวันนี้ให้ดูท้องฟ้าเลย
มากับปั๊ม
เห็นไหม
เอามาทำไมเนี่ย
น้ำแข็ง
เอาลงมาอย่างเจ๊ ลูกมันเรียน
เอาไว้อย่างไร
เราก็ไม่ เนี่ยเอ้ย แม่ลวกปลาให้
เอาถ้วยตรงนี้ออกมาเจ้ามันเอาไม่ถึงลูกอืมเถิบเข้ามา เถิบมาเถิบมา
เจ๊เจ๊
เออเถิบเข้ามา
ครับ อะไรอะลูก
กระเป๋ากระเป๋าป๊า
เป่าป้าเป่าเป่า
ป๊าป๊า
ป้าใจไหน
โอ้มันเห็นพี่ใส่หรือเปล่าวะมันเลยไปเอามาให้เป้ไป
เออโอเคโอเคไทยเอา
โอ้ตังค์นี้
มาเด้อมากินด้วยกันลูกหลานเยอะแยะเลยนะคะทุกคน
มันรู้จักเอาใจเนาะ
เอาไหนหม้อชาบู
เอาตังค์ในกระเป๋าแม่มาใส่กระเป๋าป้าด้วยก่อน
ไม่กินชาบูกินเนื้อย่างอย่างเดียว
ไม่รู้รู้เรื่องเลยนะไป
เออเอา
เขาพูดกันจริง
ตังค์ในกระเป๋าแม่นะมาใส่กระเป๋าป้านะ
อาเจ๊เปี้ยวเปี้ยวใช่ไหม สวัสดีค่ะกับลูกเจ๊เพี้ยว
กำลังมีคุ้นคุ้นกันไปก็
นี่ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนี่ไงหนูนี่ไงอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร เขาเรียก อะไรนะคะ
เหนือไม่เอาลงมาสิลูก
อาแปกหมายถึง
แบ
อา
หมี
อาแบ
เอาให้เหนือ
โอ้มุมมุยหมายถึงอะไรโอ้มุมมุยนะเหนือ
มาให้เหนือไง
อ่ะเหนือดูหน้าหน่อยจิ
ยังไม่สุก
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยฮะ
นั่งเลยแม่
เดี๋ยวเก้าอี้หลังบ้าน ใจเย็นๆมึงนะ
นี่ไงเก้าอี้ไม้ของแม่น่ะเก้าอี้ไม้
ตรงนี้เหรอเอา สามเมนูเตะ
เห็นไหมเก้าอี้ไม้
เอออ่ะอ่ะ
แต่ละ
โอ้เจ๊พิวอยากให้เห็นนี่
อีก
เจเจนี่
ตาดู ล้างอันตู้เย็นนะ
นี่อยู่ตรงนี้ก็มีเต้ไม่ต้องไป เสือเนี่ยอยู่หลังแอร์เนี่ย
อะไร
เสือ
ยกมาจิ้งจก
ทำกินกันเองนะคะ
เห็นไหมคุณนะ
เห็นไหม ชงชงเอื้อมเอาวุ้นเส้นมาตรงขาบัวเออนั่นแหละมา
มาละมาละองค์ใหญ่ๆ
มาให้พี่
เอาละ
วุ้นเส้นน่ะ
ไม่ใช่วุ้นเส้น
มาเส้นแก้ว ดึบดึบ วุ้นเส้นคนลดน้ำหนัก
อันไหน
เส้นแก้ว
ไม่รสก็ได้อร่อยนี่กรุบกรุบ
โอ้ยหนาหน้าด่างเอ้ย เนี่ยดิ
เหมือนตรงไหน
เหมือนเลยแหละ
ไปจองหูไปจอง
ไม่เสริมดั้งเหมือนกันด้วย
เออ
มันเป็นอย่างก็โอลิแฟนใช่ไหม
ใช่ มันโอลิแฟนมาก่อน
กระเทยเนาะ
มันเล่นหนัง
ก่อน มันเป็นเกย์
เล่นหนังเหรอ
เล่นหนังโป๊
เล่นหนังโป๊มา
อ๋อ
มันก็เลย
Birthday to you Happy birthday ปิดพัดลมแมนปิดพัดลมแมน Happy birthday Happy birthday
โอ้ ลมพัด
เบิร์ดเดย์
อ่ะ
Happy birthday to you
เออ
เกิดมาทำไมก่อน
หนูไปไหน
ดีนะกูไม่เขียนแบบนี้
เออ birthday โอ้ยนอนนานได้เด้กล้องก็ไปไหนแล้วก็บ่รู้
เออ มีความสุขมาก ๆ จ้า
ครับ
เย่ตบมือ อาเปล่าคุณเนาะ
อยู่น้อยใจอยู่
อธิษฐานเอาลูก
เอาหอมันเกิด
เอาดับเบิดแล้ว
ร้านอยากเป่าเค้ก
โอ้ห้าสิบเลยมันเกิดนาเต้ลูก
เอามาเป่ามาเป่าทีนี้มา
มาสิมามา
เอาเป่า
เป่าเอาเป่า
อะพู
หนูงอนแล้ว
เอาเป่าเจเพียวมาเป่าเร็ว
มาเป่าเร็ว
เจเพียว
หนูงอนแล้วมัน
เอาเพี้ยวมาเป่าเร็วผ้าเพี้ยว โอ้ยลูกกู
มาเร็วมาเป่าเร็วลูก
นี่ไง นี่ไง
งอนแล้ว
หนูงอนอยู่แล้ว เออ ก็ไม่เป่าไง
เออหนูเมียแป้ว
โอ้น้ำลาย
เอาเป่า
กินต่อได้ไหมเนี่ย
เอาเป่าเร็ว
ดูน้ำลายยืดใส่คางหนูแล้ว
เป่า
วู้อะพู
เอาพูดเร็ว
วู้
อ่ะก็เป่าสิตอนเนี้ยเออ
เอาดับแล้วเอาดับแล้ว
วู้
เอ
เอ๊
เออ
อ
โอ้ เออ
เอาให้พิวเป่าทีนี้ให้พิวเป่า
ฟาดเลย นี่เง่ามันไม่เป่าช่างมัน
เอาโบโบเมีย
อันนี้เจ้า Birthday to you
ย้อนหลังพี่มันผ่านผ่านมาแล้ว
สิบสองไง วันนี้น้องก็เลยซื้อเบียร์ให้กิน
เนี่ยเอาไว้เขาพูดก่อนเอาไปให้คนลูกก่อน ยังไหน ไปไหน